น้องหนาวหรือเปล่า น้องนอนกอดกันนะ ดูความน่ารักของแมวส้มนะ นอนทับแขนตัวเอง เอา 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 ขี้เศร้าจังเลย ฝันกลางวัน ฝันเห็นดอกไม้หอม น่านอน ยังไม่อยากจะตื่น ลมพัดมาแผ่วๆ <laughs> นอนหลับปุ้ย ช่างน่าเอ็นดูแท้ แมวส้มชม อีหล่าคำแพงอีแม่ แมวหางกุด เอา เอา